อ้าวที่แท้บีบีจะแกล้งหนูแอนนี่เอง เบิร์นี่อนุนเดี๋ยวก็จะกลายเป็นจัสตินบีเบอร์เจ็ดสีสแกรี่ป๊อปอัพ
เพลงสอนนับเลขภาษาอังกฤษสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย ชื่อเพลง Number เด็กๆร้องพร้อมเพื่อนแล้วนะคะ เพลง Number อารินโฮชิโซระร้องเพลง E L E V N E L E V N eleven คือเลขสิบเอ็ด T W E L V E twelve คือเลขสิบสอง สิบสาม thirteen สิบสี่ fourteen ลงท้ายด้วย T ทุกตัว สิบห้า fifteen สิบหก sixteen seventeen eighteen nineteen ยี่สิบสามสิบสี่สิบลงคำท้ายด้วย T ทุกตัว twenty thirty forty ด้วย fifty sixty seventy แปดสิบ eighty เก้าสิบ ninety หนึ่งร้อยคือ one hundred เด็กๆจงจำลูกจำให้ดีเรานับด้วยกันมีเอ่ย